สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่อง พอดีหนุ่มภูลังกาเป็น เอฟ ซี ของทางช่องวิถีสองฝั่งโขงเนาะ คือเทพโยเพิ่นเป็นเจ้าของช่องเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ออกมาเว้าเว้าถึงมนุษย์ถ่ำถึง รู้สึกว่าจะเป็นครูเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นมาคอมเมนต์ว่า อ่า เพิ่น <laughs> เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า เพิ่นนี่ประเทศลาวนี่สามารถยึดภาคอีสานของประเทศไทยนี่ได้ภายในสามชั่วโมงว่าซั่นพี่น้อง เออ หนุ่มภูลังกาฟังแล้วก็คิดขำอยู่ในใจพี่น้องเอ้ย โอ้ย เราเป็นครูว่าซั่น หนุ่มภูลังกาเป็น เอฟ ซี เทพโยนะพี่น้อง เป็น เอฟ ซี ทางช่องวิถีสองฝั่งโขงแล้วเพิ่นเพิ่นเว้าดีดีพี่น้อง เออ ผู้ใดผู้ใดเป็น เอฟ ซี ทางช่องเทพโยนี่ล่ะ หรือวิถีสองฝั่งโขงนี่ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้ หนุ่มภูก็ได้ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็ฟังเพิ่นคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่าสามารถยึดภาคอีสานของประเทศไทยได้ภายในสามชั่วโมงว่าซั่นพี่น้อง ฟังแล้วก็โอ้ผมเงิดเงิดแฮงเอาสมองหม้องใดคิดซุมนี้เขาเอิ้นมนุษย์ถ่ำอีหลีพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นสิมาเอาเอาหยังมายึดพี่น้องก็อยากให้มันมาเร็วๆอยู่เดะ อยากให้มาเร็วๆอยู่อั่นซุมว่ายึดประอันภาคอีสานของไทยได้สามชั่วโมงอยากให้มันมาเร็วๆพี่น้อง <laughs> อยากให้ลองเบิ่งจักตั้งในคิดในคิดความคิดส่วนตัวเดะแต่ว่าก็บ่ได้มีอคติหยังกับประเทศลาวดอกรักประเทศลาวคือเก่าล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาว YouTube ฝั่งลาวหลายๆช่องหนุ่มภูลังกาก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่าจะเป็นพวกที่ว่าไอ้บ่าวโบหรือบ่าวแจ็คบ่าวหยังที่เพิ่นเฮ็ดไอ้ทาง YouTube หรือบ่าวเตียงทองเนาะพี่น้องหนุ่มภูลังกาเป็น เอฟ ซี หลายๆช่องอยู่เฮ็ดเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้อง เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวหนุ่มภูลังกาเป็น เอฟ ซี หลายๆช่องบ่ได้มีอคติบ่มีหยังเออก็คือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันคือเก่า
พี่ครับเอาให้พี่ลิงหน่อย
เออบ้านพี่เมืองน้องกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องบ่ได้มีหยังเพราะว่าญาติพี่น้องทางลุงทางนี่ก็เป็นคนลาวหลายอยู่พี่น้องเออแต่ว่าพอมาเห็นคอมเมนต์พอมาเห็นแบบนี้แล้วก็ เขาเจ้า เขาเจ้าก็ยังบ่ อั่น ยังบ่ออกจากวงเวียนแบบนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ยังเป็นหัวโบร่ำโบราณอยู่นะ อ่า ขนาดเป็นครูยังออกมาสอนประชาชนออกมาคอมเมนต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยละงึดอยู่เดะเขาเจ้าเอาสมองใดคิดว่าสิมายึดประเทศไทยได้ง่ายง่าย เออ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งประเทศเพิ่นอยู่อันดับยี่สิบกว่าร้อยกว่าของโลกพู้น ไทยมันติดอันดับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าของโลกพู้นเด้อ <laughs> โอ้ย เจ้ามีประเทศเจ้า อั่น มีแค่หกเจ็ดล้านคน เจ็ดล้านแปดล้านคน เจ้าสิเอาหยัง เอา เอาความสามารถอิหยังมา มายึดประเทศไทย มายึดภาคอีสาน โอ้ ข้อยละงึดหลาย เออ ข้อยเบิ่งหมู่เจ้าแล้วนี่ก็ แต่สิกินไปซุมื้อก็ยังยากอยู่ เออ แต่บริหารประเทศของหมู่เจ้าให้มันเจริญกว่านี้สิบ่ดีกว่าสิมาแซะประเทศไทยบ่มัก แสดงว่าพวกนี้มันซุมนั่นล่ะเขาเอิ้นเทพที่เทพโยเพิ่นว่า อั่น ลาวแดงลาวแดงก็สิซุมนี้ล่ะพวกคอมมิวนิสต์เนาะพี่น้องเนาะ ซุมยัง ยังเป็นหัวโบราณอยู่หั้นนะ เออ ยังคิดอคติกับประเทศไทยอยู่ ทั้งที่ประเทศไทยก็ยังบ่ได้คิดหยัง อ่า บ่ได้คิดหยังก็มีหยังก็ช่วยเหลือประเทศลาวอยู่ตลอด บ่ว่าสิถูกน้ำท่วมภัยอิหยังก็อย่าง ประเทศไทยก็ช่วยแบบเต็มใจช่วย เออ บ่รู้ว่าคนพวกนี้เขาคิดจั่งใดกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ อคติอยู่ได้ตลอดเวลา เออ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หนุ่มภูลังกาก็ว่า โอ้ เห็นคอมเมนต์แล้วเห็นเทพโยเว้าแล้วก็คิดขำแล้วก็งงเนาะพี่น้องเนาะกับความคิดแบบนี้นะ เออ บ่ก้าวหน้าก็เพราะประเทศเพิ่นบ่ไปไสมาไสก็ยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ แทนที่สิเอาสมองนั่นไปคิดพัฒนาประเทศเจ้าของให้มันเจริญรุ่งเรือง อ่า คือนานาประเทศเขาก็บ่ ยังมาเฮ็ดแบบมาคอมเมนต์ไร้สาระแบบนี้ ทางที่มันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หนุ่มภูลังกาก็บ่อยากออกมาเว้าดอกพี่น้องแต่ว่า เออ ก็นี่ล่ะจั่งออกมาเว้ามันเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามันขำแหมพี่น้อง มัน มันรู้สึกขำจั่งใดบุ เออ โอ้ งึดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มีประมาณนี้ล่ะพี่น้องมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เอ่อ ท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามคือเก่าล่ะ อ่า เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ